อย่างกับ ล่าท้าผีอิสัตว์เหลืออีก2ตอน แล้วก็ย้อนวันวัน อีกนิดหน่อย และสิทธิพิเศษของคนหา จุดจุดจุด คุณครู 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 คุณครูคิดอะไรอยู่หรอคะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีครูคิดอะไรเลยเปิดไม่มีเว้ยอย่างนั้นนี่เอง แต่การเดินไปคิดอะไรไปด้วยมันอันตรายนะตรงนี้มันมืดไม่หอมเห็นพื้นเลยเดินต่อไปนี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วทุกคนกำลังรออยู่ หรือว่าจะให้หนูช่วยจับมือไว้คะ คุ้นเคยกับทางที่นี่ละเอาละยื่นมือมา รอเล่นคนที่เห็นสีหน้าสีตาเมื่อกี้คงมีแค่หนูคนเดียวแหละ คุ้มกันครูอยู่แบบนี้รู้สึกผิดคนอื่นขึ้นมานิดหน่อยอ่ะ แต่ถึงยังไงก็ นี่เป็นสิทธิพิเศษของคุณหาเอาแบบนี้ดีไหมคะน่าจะใช่ไหมคะดูตื่นเต้นนิดหน่อยอย่างนั้นเหรอคะงั้นเหรอถ้าคุณคิดเนี่ยปล่อยให้เป็นไปตามที่ครูคิดว่าไม่เลวเหรอ เห็นคุณตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเหรอสงสัยเรื่องนี้เนี่ย นั่นสิต้องตอบว่ายังไงดีอ่ะ ตั้งแต่ตอนที่คุณอยู่จีก็ทิ้งคุณครูไว้ในห้องแล้วนิ่งหนีออกมาหรือเปล่า ก็ตั้งแต่แรกแล้วนี่นะ เรื่องนี้มันก็ดีทั้งคู่แหละถือว่าหายดีกันไหมคะคุณครูเองก็มีเรื่องที่ไม่ได้บอกหนูตามตรงด้วยถึงจะเป็นการทำเพื่อคุณยูกิก็เหอะ ไปหาคุณยูกิไปโทษคุณยูกินู่นนะมาโทษกูแต่คุณครูไม่ได้บอกว่าพวกฉันน่ะเหมือนกันอ่ะ ขอโทษนะที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอาแต่ใจตัวเองคุณครูไม่ต้องใส่ใจ ที่หนูทำเป็นไม่รู้เรื่องเพราะหนูคาดไว้อยู่แล้วคนที่มาเกี่ยวข้องไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณครูถ้างั้นข้ามีเหตุผลอะไรอยู่แน่นอน แต่ยังไงคุณก็จะมีแต่เหตุผลที่ต่างหากอ่ะ ก็คุณยูจิกับคุณครูได้เล่นซ่อนหาด้วยกันนี่นาอีกอย่าง ก็หนูก็เป็นเรื่องสนุกดีแต่หนูไม่อยากคิดอะไรเสียบรรยากาศด้วย ส่วนยูกะแต่จากคุณยูจิได้ก็เหมือนพอเดาสถานการณ์เอาเข้าไม่ต้องรู้เหมือนกันนะว่าคุณครูจะรู้สึกไง แต่ว่ารู้สึกได้เล่นซ่อนหากับทั้งสองคนมากเลย ทั้งสองคนดูเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแต่ตอนลุกลี้ลุกลนคนคานก็ดูว่าตลกดีนะแต่ตอนที่ผนึกกำลังกันก็สนุกดีด้วยที่จริงก็ไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้นหรอกคงมีสถานการณ์ที่สนุกแบบนี้ใช่ไหม ใช่เพราะแบบนั้นเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นง่ายๆกลับกลายเป็นว่าหนูยื้อเวลาไปเรื่อยโดยไม่รู้ตัว ใช่ หนูคิดว่าอยากจะบอกคุณครูว่าถ้าอยากได้สนุกก็เรียกหาคุณครูตลอดเลยนะหรอคะไม่อยากจะพูดแบบนั้นกับหนูเลยอย่างที่คุณครูรู้นั่นแหละว่าเป็นคนละเรื่อง เหมือนกับว่าหนูพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลย แล้วคุณครูล่ะคะเป็นไงบ้างคะมันฟังดูแปลกๆกับที่หนูคำถามด้วยปากของตัวเองแต่ว่าเรื่องทั้งหมดในคืนนี้อ่ะ คุณครูสนุกอยู่ด้วยไหม โอ้ยแบบนี้ไม่รู้สึกมานานละ โล่งออกไปทีแต่ถึงว่าคุณครูจะไม่คิดแบบนี้แต่ก็แอบหวังกังวลอยู่ละว่าคุณครูไม่พอใจขึ้นมาจะทำยังไง คะจะว่าไปแล้วคุณที่ใจพูดอะไรแปลกๆขึ้นมาระหว่างนั้นด้วยเหรอขอถามได้ไหมว่าเธอพูดอะไร รู้สึกสายตาของโนอา โคยุกิจังพูดแบบนี้เหรอ หนูคิดว่าตัวเองเคลื่อนไหวอยู่อย่างระมัดระวังและเสียอีกโคยุกิจังเป็นรุ่นน้องที่สัญชาตญาณดีจริงๆเลยแต่ก็พอพูดคิดแล้วก็ไม่แปลกใจเพราะคุณกิจะมีชนะลักษณะเฉพาะตัวแบบนั้นอยู่แล้ว เอ๋โอ้ยเผลอพูดอะไรไปนะเนี่ยเกือบยาวแล้วเสียประโยชน์ละ เออเข้าใจอยู่ไม่มีหรอกแค่ใกล้ถึงแล้วคุณเข้าพร้อมกันเลยไหมโอ้คนกำลังรออยู่เลยนะคะ ปืน โทษทีโนอา เอาปืนเข้ามา <laughs> จะเอาตรงนี้เหรอจริงนะแน่นะชัวร์เปล่า ดูจากสถิติแล้วจะว่าไม่ปลอดภัยแต่ความน่าจะเป็นเท่าๆกันหมดแล้วมันเสียตรงไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ เอ้าก็เราสนุกกันอยู่เลยเอ้ยอยู่เฉยๆก็หน่อยดิทุกคนไปตาฉันอยู่นะ แต่ทุกคนออกความเห็นเหมือนประชุมอะไรกับยันเลย รีบๆเข้าเถอะนะคนอื่นจะได้เล่นต่อเอาละเอาละเสียบแล้วนะอันนี้จะรอดชัยชนะก็อยู่ไม่ใกล้แล้วเข้าไปเลย อายเป็นไปได้ไงมันประกันบ้าบอแล้ววะเนี่ย ช็อกโกแลตจากนั้นเข้ามาเล่นเกมด้วยในรอบต่อไป อ่ะโดนเข้าให้แล้วอายทำไมทีมเราเป็นแบบนี้ล่ะคะเนี่ย เดี๋ยวสิโอ้ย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 เราจะเล่นเกมแพ้3เกมรู้ค่ะก็ <laughs> ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้แล้วขอวางมือ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมานี่ก็ดึกแล้วเกือบถึงเที่ยงคืนแล้วด้วย โคยุกิจังหลับปุ๋ยไปละ เมื่อกี้ยังตั้งไม่ทันเลยว่าจะเข้าดาวปีใหม่ แต่ก็ช่วยไม่ได้จะปลุกทุกคนที่เราหลับก็ไม่ได้อยู่นี่คงต้องส่งท้ายปีเก่ากับคนที่ยังอยู่เหนือขนาดนั้นเอ๊ะ อ้าว อะไร เกิดอะไรขึ้น หลับกันหมด <laughs> หลับหมดไม่มีใครเหลือเหลือกันอยู่2คน กูว่านะ <laughs> ยิ่งเราที่ใส่ก็คล้ายๆโนอา หลับ ตาย คาดไม่ถึงเลยค่ะถ้าเป็นโคยุกิกับมากิคงไม่แปลกใจแต่ไม่คิดเลยว่าทุกคนในเวริทัสกับยูกะจะหลับไวขนาดนี้ ทุกคนเล่นสนุกจนเหนื่อยแล้ววะเป็นอย่างนี้จริงๆโอ้ยให้แน่นอนก็ไม่เพียงพอทั้งปีแบบนี้แหละพอแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวที่ผ่านมาก็เหนื่อยกันจริงๆแต่ว่าคุณครูไม่เป็นไรหรอกครับปกติคุณมีเรื่องให้เหนื่อยเยอะแยะน่าจะพักผ่อนมากกว่ามั้งหนูไม่ใช่หรอ คุณไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้หลับเลยสละเวลาอันมีค่าตัวเองเพื่ออยู่กับหนู อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นครูแล้วก็ถ้าเข้าไปนอนเป็นคนสุดท้ายว่าไหม เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเหรอโอ้ยจริงๆเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆนั่นหรอครับมันยืนการได้เรื่องนี้เลยถ้าเอาหนูสงสัยขึ้นมาละ นิสัยผมเหมือนยูกะเอ้ยเหมือนโนอาจริงๆนะเหมือนโนอา โอ้ยหนูล้อเล่น หนูจะเชื่อคำพูดของครู แต่หนูเชื่อว่าครูจะไม่นอนตอนนี้ไม่ใช่ว่าเพราะหนู งั้นก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนบรรยากาศก่อนนอนสักหน่อย ผมมีงานอยู่เอ๊ะมาทำอะไร ใกล้จะถึงเที่ยงคืนแล้วนี่อยากเข้าดาวปีใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเข้าดาวตัวนี้มันจะเป็นการปลุกทุกคนให้หลับกำลังหลับสบายอยู่งั้นก็ควรจะเปลี่ยนสถานที่เข้าดาวสักหน่อยว่าไหมคะ <laughs> คุณครูคงไม่ปล่อยให้หนูไปคนเดียวหรอกใช่ไหม กูว่าจำจี้แน่เลย ตอนสุดท้ายแล้วครับทุกคน สิ้นสุดปีเก่าเริ่มเข้าปีใหม่ ตรงนี้น่าจะดี ข้างนอกสว่างมากเลยว่าไหมเกือบเที่ยงคืนแล้วไฟยังสว่างโล่เลยค่ำคืนนี้นะเขาจะสว่างมากกว่าที่อื่นอยู่แล้วเต็มไปด้วยนักเรียนที่พิเศษคนสภาพพิเศษและเป็นเด็กสิ่งต่างๆกันหนึ่งเดิน แต่ถึงอย่างนั้นหนูก็คงคิดว่าค่ำคืนนี้สว่างสมัยมากเป็นพิเศษหรือว่าเป็นเพราะคืนสุดท้ายของปี ผมไม่คิดอยู่แล้วก็ตลกดีพอมันถึงพรุ่งนี้มาถึงเราก็เริ่มปีไหนก็เริ่มปกติแต่เราจะไม่ให้เขาสมันมาด้วยเหตุผลว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของปีและพรุ่งนี้คือวันแรกของปีแล้วก็รอคอยช่วงเวลานี้กันแทนที่จะฉลองวันนั้นวันนั้นๆเพราะมีเหตุผลบางอย่างและการสร้างเหตุผลฉลองวันนั้นๆแทน แต่ถึงจะบอกว่าเป็นการฉลองแต่ที่จริงแล้วเราก็แค่อยากเล่นสนุกสนานด้วยกันเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในเหตุผลอีกทีของมัน แต่หากมองในลึกลงไปเราก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายและเข้าใจง่ายๆมากเราอยากจะมีช่วงเวลาที่สนุกสนานอยากจะอยู่ด้วยกันอยากยืนยันด้วยกันว่ายังมีกันและอยากสร้างความทรงจำอันแสนพิเศษอยากอยู่ในความทรงจำหรือไม่ก็ นิสัยผมเหมือนโนอา ยอมรับเลยว่านิสัยคล้ายๆโนอา อยากที่ความทรงจำเอาไว้ให้ทำไมถึงไม่กล้าเปิดเผยออกมาตรงไปตรงมาจนมาสร้างสถานการณ์ยุ่งยากขนาดนี้จะบอกว่าการกระทำนั้นเป็นการเสแสร้งก็คงไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นการประดิษฐ์เพื่อออกมาให้มันดูดีจนบางครั้งเราลืมแก่นสารที่แท้จริงมันไป หนูรู้ว่าข้าตัวเองไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมาบอกว่าคนนู้นคนนี้แปลก แต่ถึงยังไงวันนี้เราก็ทำ แบบนั้นมาคำไม่ถ้วน คิดว่าทำแบบนั้นมันจะเป็นปัญหาหรอ ก็ไม่รู้อะ แต่หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างกันคงจะเป็นเรื่องของสามัญสำนึกละมั้งอะคะแต่กับหลายๆคนที่ถ่ายทอดความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในการกระทำของอีกฝ่ายได้ดี เราจึงเข้าใจว่าอีกฝ่ายคิดอะไรและพูดด้วยเจตนาแบบไหนน่ะ หนูเลยคิดว่าการที่เราเรียกการกระทำว่าเป็นการเสแสร้งก็คงไม่ได้หรอกทั้งโคยุจิทั้งยูกะทั้งสองคนที่มีวิธีแสดงแตกต่างกันแต่สุดท้ายก็นี่เห็นได้ชัดเจนไม่ใช่หรอคะชัดกว่ายิ่งกว่าน้ำสะอาดที่กรองมาจากเครื่องกรองอีก จริงๆแล้วคนอื่นมิเลเนียก็ไม่ต่างกันมากหรอกแม้แต่ประธานของลีออกพวกหนูเองก็ไม่กำเหลือจะไม่ใช่แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่เข้าใจง่ายมากกว่า คะแล้วหนูจะเป็นคนแบบไหนนั่นเหรอคุณครูแล้วก็ถามตรงจังเลย ถึงตอนนั้นเราคงพูดในหัวข้อกันอยู่ก็เถอะแต่ท่านคำตอบคำถามงั้นเหรอ อืม เอ๋ <laughs> กูพูดอ้อมค้อมไปเมื่อกี้กลายเป็นว่ากำลังคิดแบบนี้ก็ไปจนได้ใช่ หนูเป็นคนที่คิดแบบนี้อยู่แล้วล่ะที่อย่างที่คุณครูเห็นนั่นแหละคนที่ถึงแม้จะไม่ได้มีเจตนาที่เป็นอย่างนั้นแต่ก็ถูกมองคนอื่นบอกบ่อยๆว่าเป็นคนที่เข้าถึงใจได้ใจยาก ว่ายังไงอ่ะพอเข้าใจคำตอบที่หนูได้ถามไหมล่ะคะ อืม <coughs> เข้าใจอยู่ ถึงโนอาจะพูดอ้อมค้อมแต่ครูก็ไม่เป็นไรแต่ผมเป็นคนตรงๆไงไม่ค่อยอ้อมค้อมเท่าไหร่อะคนตรงๆอยู่แล้ว อย่างนี้นี่เองสมเหตุสมผลจังเลยเอาซะหนูค้อยเลย <laughs> นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนอยากคุยกับคุณครูอ่ะดีไม่ดีหนูเอจะเป็นติดนิสัยก็ได้ละได้คุยกับครูและสบายใจจริงๆเลยไม่ต้องจำอะไรได้ไหมมากก่อนไม่ต้องพูดอ้อมค้อมด้วย แล้วก็ไม่ต้องฝืนให้ตัวเองพูดอย่างเปิดเผยด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้น หนูว่าคุณครูคงจะรู้ใช่ไหมว่าทำไมหนูถึงพาคุณครูมาที่เวลาแบบนี้ถึงยังไงก็ต้องออกมาคุยกับหนูยังไงล่ะคะไม่เป็นไร ในยามดึกๆที่ครูการหลับไหลช่วงเวลาสำคัญได้ดูทิวทัศน์ยามค่ำคืนได้บอกลาปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันเจตนาของหนูที่จะดึงดูดสายตาและความสนใจมาไว้ที่หนูคนเดียวที่ไร้ผู้คนแบบนี้คุณครูคิดว่าเจตนาที่แท้จริงของหนูไม่เป็นปัญหาจริงๆหรอคะหนูเป็นเด็กที่แบบนี้ได้จริงๆหรอแล้วแต่คนจะคิดนะคะ แต่การที่ทำแบบนี้ใช่ว่าจะดูไม่ดีเสมอไปนะคะ หายผลในเหตุผลละ <laughs> อย่างนี้นี่เองแต่ที่ฉันหนูบอกไปเมื่อกี้สุดท้ายหนูก็เป็นคนที่ชอบพูดอ้อมค้อมแบบนี้แหละมันเกินขีดจำกัดของหนูอะ เพราะงั้นหนูเลยอยากให้ครูพูดแทนหนูและอยากให้ครูได้วางใจ ได้อยู่ใช่ไหมต้องขอรบกวนนะครู ก็ได้อยู่ ไม่มีอะไรแย่หรอก โอ้ยขอบคุณนะคะคุณครู กำลังเล่าฟ้าคำนั้นอยู่เลยล่ะค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะคุณครูและต่อไปก็ เคลียร์งานกูด้วยฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปเคลียร์งานตัวเองด้วย โอ้ยเนาะ มาเห็นมานั่งเฮ็ดงานก่อน สิ่งที่หนูพูดกับครูวันนี้ช่วยเก็บความลับกับทุกคนด้วยนะคะ ตรงๆไม่อ้อมค้อมหลังจากนั้นครูก็กลับไปที่ห้องสำนึกผิดของคุณยูกิพร้อมกับโนอาและเก็บกวาดข้าวของด้วยกันหลังจากที่เขาสะอาดและเห็นว่าโนอาหลับไปแล้วครูก็กลับมาที่ชาเล่แล้วนอนหลับไป เป็นใครใครก็จะไหววะ บ่ายวันต่อมาคุณครูชิหายแล้วไม่ไหวแล้วจ้าแม่จ๋า พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับว่านอนอยู่ไม่ได้นะคะงานค้าเป็นกองขนาดนี้ทุกคนอุตส่าห์มาช่วยกันถึงที่ดีแล้วอยู่ด้วยต้องทุ่มเทกับการพวกเราด้วยเห็นว่าก่อนนี้สิคะใช่ถูกลากมาทั้งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย มาช่วยกูแต่ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นการช่วยการเอกสารแบบนี้ โอ้ถ้าเป็นที่ดีแล้วก็โคทามะ stop <laughs> จีโร่ดินดักเลยเมืองหยด stop มาไกลขนาดนี้ช่วยถอดรหัสอีกแล้วเหรอชีวิตของหนูอิสระอยู่ที่ไหน เมื่อวานละเงียบสงบกันวันนี้คึกคักจังเลยนะคะเงียบสงบแต่ถึงลบไม่ขาดจริงเหรอเมื่อวานยังยุ่งวุ่นวายมากเลยโคยุกิเอามือจัดออกตรงนั้นเลยเดี๋ยวนี้ ปีนี้ปีชงกว่านั้นเนี่ย ทุกคนดูแล้วใช่ไหมว่าคุณครูยังปิดงบไม่เสร็จไม่ว่าใครก็ห้ามออกจากที่นี่เอาล่ะถ้ารู้กันแล้วทุกคนก็ช่วยกันเร็วอาจารย์คุณครูก็ด้วยให้ไวเลยครูต้องตั้งใจกว่าใครๆนะคะจ้าจ้า <laughs> คุณแม่มาวีนแล้ว แม่มาวีนแล้วครับ เฮ้ยครูชาเล่พ่อมาตาม โอ้ เป็นวันแรกของปีที่สนุกดี ปาร์ตี้ Secret Midnight ซ่อนหารับปีใหม่จบแล้วจ้า โอ้ยจบสักที ไอ เคลียร์ story ทั้งหมด รู้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาที่ภารกิจย้อนวันๆกันเดี๋ยวผมขอตัดไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันนะ